ผมไม่คลั่งรักรักคลั่งผมฮะ
หมอนวดท่านหนึ่งคือฮือฮามากคือหนึ่งไม่รู้จะโฟกัสชุดหรือโฟกัสความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
อ่ะเล่าให้ฟังหน่อย moment ยังไงคะถึงไปนวดให้อี
ก็เขากลับมาจากอเมริกาแล้วก็เดินแบบทุกวันเลยแล้วก็ใส่ส้นสูงแล้วเขาก็บ่นว่าเมื่อยเราก็นั่งดูมวยกันอยู่ดู ONE Championship กันอยู่ก็เลยนวดให้ก็ถ่ายรูปก็ไม่มีอะไรครับ
อ๋อค่ะแต่ว่าชุดหลายคนโฟกัสชุดเป้ใส่ชุดอะไรคะ
ชุดออกกำลังกายครับ
อ๋อค่ะมันเป็นสีเนื้อเนาะ
มันเป็นกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงขาสั้น
อ๋อใช่เพราะว่ามันกล้ามเอยเนื้อเอยอะไรเงี้ยมันดูแบบอืม
อ๋ออะไรอย่างนั้นนะฮะแต่ความจริงกางเกงไม่ได้โป๊ขนาดนั้นนะครับ
อ๋อ
แต่ว่ามันโดนบังไว้มันก็เลยดูโป๊ฮะ
ที่เขาบอกนี่คือเขาอยากขออนุญาตเราในการลงอะไรเงี้ย
ก็บอกลงได้ป่ะผมก็เออดูก็ ก็ก็ก็ได้ไม่เป็นไร
เราสักไหมพี่เป้เพราะหลายคนโฟกัสถูกจุดแบบซูมกล้ามเนื้อซูมอะไรอย่างเงี้ย
เออแบบ ใช่เป็นแบบ หมอนวดงานดีไปจ้างที่ไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เราจ้างได้ครับจ้างได้
จริงปะเนี่ย
จริง
อะอย่างแบบมันก็ได้เห็น
นวดห่วยแต่แพงอะไรอย่างเงี้ยฮะนวดไม่ดีแต่แพง
อ้าวแล้วแล้วมีเรียมเขาบ้างไงคะนวดให้เขาโอเคไหมเขา
อ๋อก็วันนี้เมื่อวานเขาก็ไปเดินแบบมาก็บอกว่าเมื่อยอยู่ฮะ
ข้างรักไหมคะ
เนี่ย เวลาเนี่ยผมไม่ได้บอกก่อนเลยนะคุณมาถามผมผมก็ตอบตาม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 เนื้อผ้าไปผมไม่คลั่งรักรักคลั่งผมฮะ
โอ้ ชอบคำใหม่เลิศรักข้างผม
เหมือนผมไม่ไม่ไม่ได้หิวข้าวแต่ข้าวหิวผมอะไรเงี้ยนะ ไม่ได้มีความหมายเลยเลย
โดนแซวเยอะเขินไหมพี่เป้
ไม่ไม่เยอะครับไม่เยอะแต่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเยอะตอนเนี้ย
อ๋อตอนนี้เยอะเหรอครับอันนี้เขินครับอันนี้เขิน
เดี๋ยวลืมถามเลยโควิดเป็นไงบ้าง
อ๋อหายแล้วพี่หายแล้วหายแล้ว
เออเบ ยังไงบ้างอาการลองโควิด็
ก ตอนนี้ก็มีลองโควิดนิดนึงนะครับเพราะว่าเพราะว่ายังมี เสมหะรสชาติแปลกๆอยู่ครับ
เสมหะรสชาติแปลก
คือสิ่งหนึ่งที่ผมรู้ได้จากโควิดที่มันไม่เหมือนหวัดหวัดธรรมดาคือเสมหะผมรสชาติแปลกมากครับ
ๆอ่ะแล้วเราลองชิมเรา
มันไม่เชิงขมครับมันออกไปทางเปรี้ยวๆมากกว่า นี่เราพูดถึงเรื่องเสมหะออกสื่อสื่อของประเทศจริงๆเหรอวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่กดไหลย้อนใช่ไหม
เออ
ไม่เป็น
ผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ใช่อะเพราะมันเป็นวันที่ก่อนโควิดอะ
อันนี้เราถาม อ่า
คือหลังจากที่ผมเริ่มหายดีคือเราต้องอยู่สิบวันตามตามมาตรการของของของเอ่อ
การรักษา
การป้องกันโรคใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็อยู่ในห้องอย่างเดียวเลยสิบวันแล้วพอวันที่สิบ สิบ สิบเอ็ดเนี่ยก็เริ่มออกกำลังกาย แล้วก็เมื่อวานก่อนก็ไปต่อยมวยแต่แทนที่จะต่อยนิดเดียว ไปลงนวมหกยก
อืม
กับคุณเฟย ไปซ้อมฮะก็ได้ครับ
เป็นไง ไม่มันไม่หายใจเร็วอะไรอย่างเงี้ยหรอ
มันหอบไหม เออ
ไม่มีครับไม่ลงปอดแน่นอนครับผมว่า
แล้วมันมันมันเขาเรียกอะไรมันเหนื่อยกว่าก่อนหน้านี้อะไรยังไงไหม
นั่น ไม่ครับแต่ว่าเมื่อยกล้ามเนื้อมากกว่าครับแต่ก็เพราะไม่ได้ออกกำลังกายนานแต่ว่าอาการเหนื่อยกับอาการหอบไม่ค่อยมีครับเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เพราะเราไม่ได้ออกนาน
แล้วทำอย่างอื่นเหนื่อยไหมคะหมายถึงว่าทำงานอย่างอื่นนะคะ
ช่วงนี้ไม่ปรับเวลานอนบ้างครับพี่แจ็คปรับเวลานอนแบบว่าหลังจากที่เรานอนตามใจตัวเองมาสิบวันก็ต้องนี้ก็เริ่มปรับเวลาให้ตื่นเช้าขึ้นครับ
ค่ะแต่ทำอย่างอื่นปกติเลย
ปกติเลย
แล้วแล้วยังร้องเพลงร้องเพลงได้เหมือนปกติไหมครับเหมือนเดิมไหมเออกังกังวลไหม
ใช่เนี่ยจะถามว่าร้องเพลงปกติไหม
ได้ครับก็คือช่วงที่เริ่มหายดีก็ เรียนร้องเพลงออนไลน์ครับ
อ๋อ
ที่บ้าน
อ๋อค่ะ
ช่วงที่เริ่มหายแล้วก็เรียนกับคุณครู ที่บ้านครับก็ดีขึ้นครับอ๋อมีเพลงใหม่กำลังจะออกนะครับยี่สิบแปดเมษายนครับแต่เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ลืมเพราะว่ามันอีกสักพักหนึ่ง
โอ้ยอย่างน้อยใจชื่ออ่านชื่อเพลงอะไร
ไม่น้อยใจไม่น้อยใจเดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งอะฮะ
อ๋ออันนี้แต่งให้มีเดียมปะคะ
อันนี้อันนี้ต้องลองฟังกันดูครับอันนี้เซอร์ไพรส์นิดนึงครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับเป็นเพลงแบบ เอ่ออวดรวยครับแบบสไตล์สไตล์ฮิปฮอปอะครับเขาชอบแบบอวดอวดเนี่ยครับผมก็ลองแต่งบ้าง
เหมือนเหมือนเราทำแบบเพลงให้มัน mass mass ขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่ mass
กับตลาดด้วยไหม
อันนี้ไม่ mass อันนี้ไม่
ไม่ mass หรอ
mass อันนี้อินดี้ครับ
อ่ะยี่สิบแปดเมษาเนาะ
ครับ
ค่ะขอบคุณขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ